ประเด็นยังเหลืออีกหกวันเท่านั้นจะถึงวันที่สามสิบเอ็ดเรายังหามันไม่เจอเลยอะแล้วเราจะจัดการมันได้ยังไงอะเจ๊
นั่นน่ะสิ ตั้งแต่วันที่เจอมันที่สวนสาธารณะ อีสายใจของฉันก็หายจากบ้านไป นี่มันอะไรกันเนี่ย มันเป็นความผิดของเจ๊แท้ๆเลย สายใจ
เอาน่ะเจ๊ใจเย็นๆฉันเชื่อว่าคนดีอะพระย่อมคุ้มครองนะ
ใช่ คนดีอ่ะพระย่อมคุ้มครอง แต่อีสายใจมันคนเหี้ย แล้วเหี้ยส้นตีนอย่างมันเนี่ยพระที่ไหนจะคุ้มครอง อ่าฮ่าฮ่าฮ่า
อ้าวแล้วเจ๊บอกว่าพี่สายใจกตัญญูไม่ใช่เหรอ
กตัญญูแค่ซื้อข้าวกูกินกล่องเดียวเนี่ยนะกตัญญูแต่ยังไงก็แล้วแต่มันเป็นเด็กที่ฉันปั้นมากับมือฉันก็สงสารมัน ฉันก็คิดถึงมัน สายใจฉันอยู่ไม่ได้แล้วฉันจะต้องออกติดตามหามัน
เจ๊จะไปหาที่ไหนล่ะจ๊ะ
ฉันจะไปที่ดินแดง
จะไปทำไมที่ดินแดง
เพราะที่ดินแดงนั้นมีกองขยะเธอไม่รู้จักเหรอกองขยะดินแดงอะ สายใจ รอเจด้วยเจจะไปคุยหามึงเอง
เจ๊
สายใจ
อ้าวพี่จิตรีจะไปไหนเนี่ยจ๊ะ
ก็คุณหมออ่ะเขาขวัญกระเจิงจากนายพเดชนั่นแหละแกก็เลยปิดคลินิกอ่ะเพื่อพาพนักงานเนี่ยไปเที่ยวเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจใหม่อ่ะจ้า ขอโทษจริงๆนะไปก่อนนะ จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า จะไปกินข้าวมา
งานเนี้ยฉันคงต้องลงมือด้วยตัวเองแล้วล่ะ